สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะได้ยินได้ยินเสียงผมไหมครับ สวัสดีค่ะอาจารย์มาเร็วจังเลยนะครับอ่ะนะครับก็ ไม่ได้เจอกันประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มนะครับก็ผมติดธุระนะครับแล้วก็มีคนทักมาเยอะมากเลยอาจารย์วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วนะครับอาจารย์ เมื่อไหร่จะให้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเพราะมีคนขอกันมาเยอะมากสำหรับงวดที่แล้วนะงวดนี้มีไม้เห็นอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอ่ะทุกท่านครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมนะ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมนะครับรบกวนนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนบอกผมทีว่าได้ยินชัดเจนนะครับถ้ามีคนได้ยินชัดเจนนะครับผมก็จะได้พูดไปเรื่อยนะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีนะครับอ่ะสวัสดีสี่ร้อยกว่าคนนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยใครที่ยินเสียงผมชัดเจนนะครับรบกวนบอกผมทีนะครับว่าได้ยินเสียงผมชัดเจน นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์แชร์และค่ะขอบคุณมากนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาเร็วนะครับมาก่อนเวลาประมาณนานมากนะครับจริงๆผมจะไลฟ์ประมาณตอนสามทุ่มนะนะครับจริงๆผมจะไลฟ์ประมาณตอนสามทุ่มนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะมาก่อนเวลานะครับเพราะคิดถึงทุกท่านมากนะครับคิดถึงทุกท่านมากนะครับเพราะว่ามีคนถามหากันเยอะมากนะครับสวัสดีครับคุณกิ่งแก้วนะครับสวัสดีคุณจารุพรนะครับสวัสดีคุณสิริมณีบอกชัดเจนนะครับโอเคนะครับแสดงว่าชัดเจนนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับใครที่มีกลุ่มนะครับแชร์ลงกลุ่มให้ผมหน่อยนะครับหรือว่าแชร์ลงหน้าไลฟ์สดก็ได้แชร์ลงเพจก็ได้นะครับแชร์ลงเพจก็ได้นะครับแบ่งปันแนวทางนะครับงวดนี้นะครับสูตรนี้นะนะครับ สูตรนี้เนี่ยมีไม้เห็นห้างวดแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยมีไม้เห็นห้างวดแล้วนะครับถ้างวดนี้มาอีกนะครับจะเป็นงวดที่หกแล้วนะครับ นะ จะเป็นงวดที่หกแล้วนะครับถ้าสูตรนี้มาอีกนะครับสวัสดีหกร้อยคนนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับแชร์แล้วค่ะสวัสดีครับคุณทองม้วนบอกสวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วคอมเมนต์แล้วผมอ่านคอมเมนต์นะนะครับแสดงว่า Facebook ของท่านไม่โดนปิดกั้นนะครับหรือว่าใครที่กดแชร์แล้วแล้วค่อยคอมเมนต์เนี่ยมันจะดันขึ้นมานะครับระบบมันจะดูดคอมเมนต์ของท่านขึ้นมาผมจะสามารถอ่านได้นะครับสวัสดีหกร้อยห้าสิบคนด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับเหมือนเดิมผมให้ตัวเดียวนะครับ ใครที่สายรุ่นวิ่งผมให้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับถ้างวดนี้มาอีกนะครับผมให้เป็นงวดที่หกแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะ นะครับ สำหรับสูตรนี้ นะครับส่วนเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับเห็นคนบอกว่าอาจารย์ขอเลขผู้ใหญ่ใจดีหน่อยนะครับงวดที่แล้วนะครับเขาให้มาสามศูนย์หนึ่งนะมันออกศูนย์หนึ่งสอง นะครับพลาดไปหนึ่งแต้มนะครับถ้าเขาให้มาสองศูนย์หนึ่งนี่สามตัวมีไหมเห็นแน่นอน นะครับสวัสดีค่ะชัดเจนค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเจ็ดอ่าเจ็ดร้อยคนดูแล้วนะครับตอนนี้คนเข้ามาดูเจ็ดร้อยคนแล้วนะนะครับใครเข้า ใครเข้ามาแล้วนะครับผมขอฝากหน่อยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์พอนะครับไม่ต้องแชร์เยอะนะครับวันนี้อยู่กับรัฐบาลไทยนะครับของงวดวันที่หนึ่งนะนะครับ นะครับของงวดวันที่หนึ่งนะครับ นะผมให้วันที่ยี่สิบแปดทุกท่านเป็นพยานนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบคนที่ดูตรงนี้นะครับทุกท่านเป็นพยานนะครับ ของงวดไอ้ผมให้วันที่ยี่สิบแปดนะครับรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนหกนะครับอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สุดหล่อสวัสดีค่ะอาจารย์ขอให้ปังๆค่ะสาธุใครกดไลค์กดแชร์นะครับสาธุนะครับแปดร้อยคนที่ดูตอนนี้นะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับงวดนี้ขอให้ทุกท่านได้เป็นเศรษฐีนะครับ นะขอให้ทุกท่านได้เป็นเศรษฐีได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์ใครที่แบ่งปันสาธุนะครับงวดนี้งวดที่หกขอให้มีไม้เห็นสวัสดีแปดร้อยห้าสิบคนตอนนี้คนเข้ามาดูแล้ว นะครับสวัสดี หนึ่งพัน คนด้วยนะครับตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับสุดปังค่ะนะครับแชร์และค่ะนะครับสาธุนะครับใครกดไลค์กดแชร์วันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนเลขไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้นะครับตัวแรกนะครับงวดนี้ผมบอกได้เลยว่า มีไม้เห็นแน่นอนนะครับผมใช้คำนี้เลยนะครับ สาม งวดนี้ผมชอบมากนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สาธุปังๆค่ะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์แชร์และค่ะนะครับน่ารักมากนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับเวลาท่านคอมเมนต์เข้ามาผมจะเห็น นะครับผมจะเขียนตัวเลขให้สี่ตัวแล้วผมจะเน้นให้หนึ่งตัวเท่านั้นโอเคไหมนะครับ เอาตามนี้นะใครที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนนะครับกดแชร์หนึ่งแชร์ก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์บอกผมด้วยใครที่มาใหม่แล้วไม่คอมเมนต์เอ้ยไม่กดแชร์นะครับ Facebook จะไม่ดันคอมเมนต์ของท่านขึ้นมาโอเคเนาะบางทีผมอาจจะไม่ได้อ่านให้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับกดแชร์ก่อนหนึ่งแชร์แล้วค่อยคอมเมนต์ว่ามาใหม่ นะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะนะครับแต่ผมขออนุญาตเขียนเด่นให้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเด่นนะครับสำคัญยังไงนะครับตัวเด่นคือตัวที่อ่า เป็นเลขเด่นของงวดนี้นะครับสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหลายคนด้วยนะนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วนะครับตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับยอดแชร์อยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามแชร์นะครับถึงห้าร้อยแชร์เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เลยผมเริ่มจับคู่ให้เลยนะครับงวดนี้ถ้ามาอีกนะครับเป็นงวดที่หกแล้วนะครับถ้างวดต่อไปถ้างวดนี้มาอีกผมก็จะให้สูตรนี้ไปเลยนะครับจะให้สูตรนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับสวัสดีค่ะคุณมิตจูสวัสดีครับคุณเหมียวนะครับเหมือนไม่ค่อยได้เจอกันนานเลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับอ่าตัวต่อไปนะครับระหว่างนี้ผมจะเขียนไปเรื่อยๆนะนะครับ แปด นะครับสามหกแปดนะครับมีใครชอบตัวไหนไหมนะฮะ หรือว่ามันจะออกสามตัวนี้หรือเปล่านะครับมีใครชอบตัวไหนไหมนะครับ อยู่ในกลุ่มค่ะนะครับงวดนี้ฟันสามหมื่นแสนเปอร์เซ็นต์โอ้โหคุณคนดีนะครับแสนเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะฮะมาใหม่ค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับแสดงว่ามีคนชอบเลขสามนะครับขอเลขลับด้วยค่ะนะครับคุณวราพรนะครับเดี๋ยวเลขลับนะครับถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมรีบให้นะนะครับ เลขลับเลขมหาเฮงเลขมงคลนะครับถ้าได้มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบให้เอาแบบนี้เลยกันนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวดูแนวทางผมเป็น เป็นอ่าเก็บไว้วิจารณญาณเลยกันนะครับ ให้ดูเป็นวิจารณญาณนะครับหรือว่าให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะนะครับสามหกแปดหนึ่งครับเลขสี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เน้นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เน้นๆโอเคไหมผมจะเน้นให้สองหางนะนะครับผมจะเขียนแบบนี้นะครับผมจะเขียนตัวเน้นให้นะครับเน้นนะครับ เน้นให้นะครับเลขสองตัวผมจะเน้นให้สองหางโอเคไหมนะครับ นะเลขสองตัวสำหรับใครที่จะไปหาลอตเตอรี่หรือว่าหาจับไว้นะครับผมจะเน้นให้แค่สองหาง นะครับ ส่วนตัวฟันสามตัวผมให้หางเดียวพอนะครับ อาจารย์คะขอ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 งผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นน่าจะเป็นชุดผู้ใหญ่ใจดีนะครับตอนนี้รอเขาให้เลขมานะนะครับถ้าเลขผู้ใหญ่ใจดีเขาให้มานะครับเดี๋ยวผมจะรีบให้เลยนะครับเอาตามนี้นะนะครับสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนตอนนี้คนแชร์ครบห้าร้อยแชร์หรือยังนะครับถ้าครบห้าร้อยแชร์เดี๋ยวผมจะเริ่มเน้นให้เลยนะอันนี้ผมจะเขียนคำว่าฟันนะครับผมจะฟันให้หางเดียวนะนะครับ โอเคนะครับอันนี้จะผมจะฟันให้สำหรับเลขชุดสามตัวนะบางทีผมไม่ได้ไลฟ์สดหรือว่ามีเลขเด็ดเลขอะไรผมก็จะเอาให้ในกลุ่มนะนะครับกลุ่มผมเข้าฟรีนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเข้าตอนไหนก็ได้นะครับออกตอนไหนก็ได้กลุ่มผมเข้าฟรีแล้วนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับออกตอนไหนก็ได้เข้าตอนไหนก็ได้สำหรับคนที่อยากได้แนวทางเท่านั้นใช้คำว่าแบบนี้เลย อ่ะไปกันเลยนะครับ ตัวเน้นตัวแรกนะครับ สามหก สี่แชร์แล้วค่ะมาใหม่ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอไลฟ์อจเลยคุณเนวี่บูนะครับเออผมไม่ได้ไลฟ์มาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับคุณเนวี่บูเพราะว่าผมติดธุระนะครับอันนี้ผมยังรีบมาให้เลยนะครับเนี่ยผมรีบสุดๆแล้วนะครับผมหาเวลาว่างมาไลฟ์สดให้สุดๆแล้วนะครับผมกลัวทุกท่านจะไม่ได้นะครับผมก็เลยรีบมาตั้งแต่สองทุ่มเลยสวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแนวทางด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ผมขออนุญาตแจ้งด้วยว่าถ้าเลขเข้ามานะครับตามหาเพจผมไม่เจอนะนะครับให้กดถูกใจเพจไว้เลย นะครับ ชอบมากค่ะสามหกนะครับงวดไอ้เมื่อกี้มีคนฟันสามมาแสนเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามาจริงๆนะครับผมบอกได้เลยนะฮะถ้ามาสามจริงๆนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นให้ดูนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สามแปดนะครับ นะงวดนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ ใครที่สายรูดวิ่งอัดสามเลยนะครับ ถูกใจเพจค่ะสวัสดีค่ะแชร์และค่ะนะครับตัวฟันนะครับผมให้หางเดียวพอโอเคไหมนะครับ ตัวฟันผมให้หางเดียวพอ หนึ่งพันแปดร้อย คนที่ดูตรงนี้นะครับสวัสดีค่ะกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะผมจะจับให้แบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวรองนะไม่ต้องไปสนใจนะครับตัวรองนะครับผมจะชี้แจงแบบนี้ว่าไม่ต้องสนใจนะครับสำหรับตัวรองนะไม่ต้องสนใจเลยนะครับผมจะเขียนให้เฉยๆสำหรับคนที่มีงบนะใครที่ไม่มีงบเน้นสองตัวนี้พอนะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับสำหรับคนนะครับที่นะครับไม่มีงบนะครับให้ตามสองตัวนี้พอแต่ถ้าใครมีงบนะครับผมจะเขียนตัวรองไว้แบบนี้นะครับ สามหนึ่งนะครับ หกแปดนะครับแล้วก็หกหนึ่งนะครับ แล้วก็ แปดหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวรองผมจะเขียนไว้แบบนี้ตัวเน้นมีแค่สองตัวพอนะครับคุณวรรณาบอกหนึ่งหกแปด หกแปดสาม สามเจ็ด นะครับ อ่ะมาดูที่ตัวฟันนะครับ มีคนชอบสามหก สามแปดเยอะมากนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับตัวฟันของผมนะครับ ยังไม่เต็มค่ะเข้าได้ค่ะนะครับชอบสามหก สามแปดนะครับตัวฟันของผมนะครับเลขสามตัวนะครับผมให้ตัวเดียวนะนะครับ สามนะครับ หก แปดนะครับ ใครจะหมุนหมุนเอาได้นะครับใครจะหมุนหมุนเอาได้นะครับเพราะว่าผมหมุนให้แล้วนะครับสามหก สามแปดผมเน้นไปที่หลักสามเป็นหลักนะครับ นะส่วนเลขสามตัวนะครับหมุนเอาได้เลยนะครับ นะหมุนเอาได้เลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับหมุนเอาได้เลยนะนะครับสำหรับเลขชุดสามตัวนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะอาจารย์กดเข้าได้นะผมจะบอกยังไงดีนะครับส่วนเลขสองตัวนะครับผมจะให้เน้นนะครับ เลขสองตัวนะนะครับ หนึ่งสามนะครับ สองตัวล่างนะครับเอาแบบนี้นะครับสามหกแปดหนึ่งสามเลขแค่นี้พอทุกท่านหมุนเอาเองได้เลย สามแปดสามหกชอบมากค่ะอาจารย์คุณวาสนาบอกสวัสดีค่ะอาจารย์เลขอาจารย์อั้นคักๆว่าสัน <laughs> ไม่อั้นหรอกมั้งนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับเวลาเลขผมเขาจะได้หาอ่า เพจผมไม่ได้นะครับ จะได้หาเพจผมง่ายนะครับจะได้ไม่ต้องไปตามหาผมยากนะครับให้กดติดตามเพจไปเลยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสุดรวยนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสุดรวยขึ้นมานะครับ นะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสุดรวยขึ้นมานะครับขอเลขผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะเลขผู้ใหญ่ใจดีมาพรุ่งนี้นะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีมาพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้นะถ้าเขาให้มานะครับถ้าเขาให้มางวดถ้าเขาให้มาพรุ่งนี้ผมก็จะเอามาให้พรุ่งนี้เลยนะครับผมจะพยายามรีบให้เลยนะครับสวัสดีค่ะคุณสุภาพรว่าเข้ากลุ่มได้แล้วค่ะนะครับ โอเคเนาะนะครับเข้าแล้วนะครับใครเข้าได้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้าทันนะนะครับ สำหรับคนที่เข้าทันเข้าได้ยินดีด้วยนะครับลองกดย้ำๆดูนะครับ หนึ่งพัน กว่าคนที่ดูตอนนี้นะครับ สวัสดีค่ะเข้าค่ะเข้าได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์นะครับ ขอค่ากับข้าวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปปังอ่าใครแคปแล้วอย่าลืมพิมพ์คำว่าสุดรวยให้ผมด้วยนะครับ